ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทย ที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์
หลายคนอาจจะยังไม่ทราบใช่ไหมครับ ว่าที่สัตหีบเขามีพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะและทะเลไทย พิพิธภัณฑ์ที่ว่านี้ตั้งอยู่ริมทะเลบริเวณเขาหมาจอ ตำบลแสมสารครับ
สำหรับอาคารหลังนี้ก็จะเป็นอาคาร หลังที่1ในจำนวน5หลังนะครับ โดยเนื้อหาของอาคารแล้วก็จะพูดถึงความเป็นมาของโครงการ สมเด็จพระเทพท่านได้ดำเนินงานโครงการอนุรักษ์พุทธกรรมพืช สืบต่อเจตนารมณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะทรงอนุรักษ์พันธุ์พืชไว้นะครับ นักวิชาการที่มาร่วมโครงการกับเราครับก็เห็นว่าในแต่ละท่านเนี่ยก็จะเป็นสุดยอดในแต่ละสาขาวิชาทั้งนั้นเลยนะครับนี่ก็จะเป็น นักวิจัยในอนาคตนะครับ
ไม่แน่นะฮะไม่แน่นะฮะ
เป็นไปได้ครับ ในฝั่งนี้เราก็จะแสดงนะครับว่าอะไรบ้างหายากหรือใกล้สูญพันธุ์
พวกนี้มีจริงมั่งป่ะครับ
จริงทั้งหมดครับที่เรานำมาแสดงนะครับ
แต่ก็เกือบจะสูญพันธุ์หมดแล้ว
ใช่ครับ
ค้างคาวแม่ไก่พี่แม็กเคยเห็นปะไม่เคยอ่ะ
ในนี้เขาบอกว่าคุณสมบัติ2ข้อของการเป็นนักสำรวจที่ดีก็คือรู้จักสัมผัสและช่างสังเกต2คนนี้ดูมีแววนะครับ
ส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของกำเนิดโลกนะครับจากคอนเซ็ปต์ก็จะบอกว่าจากหินสู่ดินสู่ชีวิต ซึ่งผู้เข้าเยี่ยมชมก็จะทราบว่าโลกของเราเนี่ยมันมีกำเนิดมาอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะมีรายละเอียดในแต่ละยุคนะครับ จนมาถึงยุคหินต่างๆแล้วก็ยุคไดโนเสาร์
ได้ยินเสียงร้องไหมน้องไม้น้องแม็ก พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีการนำเสนอแบบที่น่าสนใจมากเลยคือไม่ได้มีเรื่องราวเฉพาะของที่นี่เท่านั้นแต่เป็นการรวบรวมเรื่องราวหลายๆสถานที่เรื่องราวที่สำคัญมาไว้ที่นี่หมดเลยนะฮะ
ใช่ครับก็ถือว่าถ้าน้องๆได้มาแล้วเนี่ยจะได้รับรู้ตั้งแต่ กำเนิดโลกเลยครับว่า จนวิวัฒนาการมาถึงปัจจุบัน
แล้วยังมีที่เหลืออยู่อีกกี่ห้องครับเนี่ย
จะยังมีอาคารที่จัดแสดงอีก2อาคารนะครับถ้าน้องๆสนใจก็ เชิญไปชมได้เลยครับ
ดีเลยงั้นเดี๋ยวผมขอตัวพาน้องๆ2คนเนี่ยไปลุยเลยดีกว่าครับนะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
นี่ก็ขอบพระคุณพี่มากเลยครับ
ขอบคุณครับ
และตรงนี้นะก็เป็นส่วนจัดแสดงอาคารที่ 2 ชื่อว่าอาคารปวงป่าร่วมรวมใจ เป็นการจัดแสดงเกี่ยวกับความสำคัญของป่าไม่ว่าจะเป็นป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณป่าดิบชื้นนะที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะน้องแม็กน้องไม้คือป่าอะไรรู้ไหม
ป่าชายเลน
นะถูกต้องเลยเรากำลังเดินเข้ามาตรงป่าชายเลนเลย เพราะว่าพื้นที่ติด ริมทะเลอย่างแสมสารหรือสัตหีบเนี่ยป่าชายเลนเนี่ยจะมีความสำคัญมากเลย มันจะมีลูกปลาหรือสัตว์เล็กๆน้อยๆอ่ะซึ่งมันเป็นส่วนสำคัญของห่วงโซ่ชีวิตอาหารเนี่ยมันสามารถเข้าไปอาศัยอยู่ตามรากป่าชายเลนได้ รู้จักแม่หอบไหมคืออะไร
ไม่รู้จัก
มันก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่อยู่ได้ในป่าชายเลนเท่านั้น มันจะคล้ายๆกุ้งนะ จะได้ยินเสียงอะไรไหม
เสียงนก
เสียงนกก็เนี่ยถ้าเรามีป่าที่สมบูรณ์นะครับน้องแม็กน้องไม้เราก็จะได้ยินเสียงแบบนี้แหละ เพราะว่าความสมบูรณ์ของป่ามันก็จะให้ชีวิต น้องไม้น้องแม็กคิดว่าป่าเนี่ยสำคัญไหม
สำคัญครับ
ถ้าไม่มีต้นไม้ก็จะไม่มีน้ำถ้าไม่มีน้ำก็จะไม่มีต้นไม้
อีกส่วนของอาคารปวงป่าร่วมแรงใจ แสดงเรื่องเกี่ยวกับผู้ย่อยสลายในธรรมชาติครับ ไม่ว่าจะเป็นปลวก จุลินทรีย์ ดิน เห็ดรา สัตว์หน้าดินในดิน มีเจ้าพวกเนี้ยมันก็จะเป็นช่วยย่อยสลายตามธรรมชาตินะ คือจริงๆมันก็คงไม่ได้ตัวใหญ่อย่างนี้หรอกแต่เขาทำมาให้เราเห็นชัดๆ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยหนึ่งในห่วงโซ่อาหาร และสายใยอาหาร อันเป็นกระบวนการหมุนเวียนพลังงาน ที่ก่อให้เกิดความสมดุลในระบบนิเวศครับ
ที่นี่น่าเที่ยวจริงๆนะครับ โชว์ของได้ดีมาก มีความรู้เยอะๆ น่าเที่ยวมากครับ
ได้เห็นอย่างนี้แล้ว ตอนโตขึ้นผมก็อยากเป็นนักวิจัยมั่งนะครับ
ธรรมชาติสวยจริงๆนะครับ
อีกหนึ่งอาคารที่น่าสนใจก็คือ อาคารพิทักษ์ศักยภาพทะเลไทยครับ ภายในเราเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของกองทัพเรือในทุกๆด้าน ด้วยการจัดแสดงที่สวยงาม ไม่แพ้อีก2อาคารเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดชมวิวบนยอดเขาหมาจอนะ ซึ่งก็สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 96 เมตรนะแป๊บเดียวหมดไปวันหนึ่งแล้วนะเที่ยวสัตหีบวันนี้สนุกไหม
สนุกมากเลยครับ
สมัยก่อนนะตอนที่ปาเด็กๆเนี่ยนะก็รู้สึกแบบโหเวลาจะมาพิพิธภัณฑ์เนี่ยมันดูน่าเบื่อนะว่าเป็นสถานที่ที่แบบโอ้เหมือนอาจจะเหมือนดูไม่ค่อยมีอะไร แต่ว่าพิพิธภัณฑ์สมัยเนี้ยนะมันไม่เหมือนสมัยก่อนเลยนะ
มาครั้งนี้มันสนุกกว่าครั้งที่แล้ว เพราะว่าได้เห็นสิ่งของที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
นี่ถ้าบอกใครใครจะเชื่อไหมเนี่ยว่าวิวสวยๆข้างหลังเนี่ยเห็นเกาะสวยๆเต็มไปหมดเลยว่าตรงนี้คือสัตหีบพวกเราเนี่ยโชคดีมากๆเลยนะที่มีทหารเรือแล้วก็เหล่านาวิกโยธินเนี่ยคอยช่วยกันดูแลปกปักรักษาไว้ถึงมี เกาะที่สวยงามและทะเลแถวนี้ก็ยังสะอาดสวยงามอยู่นะ
แต่ผมว่านะครับ มันไม่ใช่หน้าที่ของทหารคนเดียวที่จะรักษาเกาะพวกนี้เพราะว่ามันหน้าที่ของเราทุกคนเลยที่ต้องปกป้องเกาะ
มันเป็นประเทศของทุกคน ก็ควรจะช่วยกันปกป้องธรรมชาติของเมืองไทย ให้สวยงาม
มันมีเป็นร้อยๆเกาะเลยไม่ใช่ว่ามีแค่สัตหีบนะก็มีทั้งอ่าวไทยแล้วก็ทางใต้ทางอันดามันอีกนะ
พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะและทะเลไทยตั้งอยู่บนเขาหมาจอตำบลแสมสารอำเภอสัตหีบเป็นจุดที่ชมพระอาทิตย์ตกได้สวยที่สุดอีกมุมหนึ่งของสัตหีบครับ
ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทยที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์